สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการแก้ไขข้อมูลใน HDC นะครับ โดยใช้ Data Correct นะครับ วันนี้จะสอนตัวนี้นะครับ Hunt Correct Hunt Correct พัฒนาจากสสจ.พระนครศรีอยุธยานะครับ เมื่อเราเปิดเข้าไปเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ System Setting นะครับ ให้ใส่ Hospital Code ของเรานะครับ จากนั้นใส่เลข CID ก็คือรหัสบัตรประชาชนของเรานะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ ต้องใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็เลข CID นี้จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรพสตของเรานะครับ เมื่อใส่2ค่านี้เสร็จกด Confirm ย้ำอีกครั้งนะครับ ต้องเป็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรพสตของเรา จะไม่สามารถที่จะแก้ไข Data Correct ตัวนี้ได้นะครับ กด Confirm จากนั้นเรามาดูว่าเราจะแก้ไขแฟ้มข้อมูลตัวไหนได้บ้าง อันนี้จะเป็น 43 แฟ้ม สามารถแก้ไขได้ทุกแฟ้มเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขแฟ้ม Person นะครับ แฟ้ม Person แก้ไขตอนไหน แก้ไขตอนที่มีสมมติว่าผมเข้า HDC นะครับ เข้าตัวชี้วัดหญิงร้อยละหญิงหลังคลอดได้รับการดูแล 3 ครั้งตามเกณฑ์นะครับ แต่บังเอิญว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นประชากรของเรานะครับ ดูในเราสามารถเช็คใน JHCIS ของเรานะครับ ถ้าเกิด JHCIS ของเราเนี่ยไม่มีผู้หญิงคนนี้ไม่มีผู้ป่วยคนนี้ แสดงว่าอันนี้ผิดพลาด เราสามารถที่จะลบข้อมูลของผู้หญิงคนนี้ได้ โดยการส่ง Data Correct โดยเลือกที่หัวข้อ Person นะครับ ย้ำนะครับว่าจำเป็นจะต้องเช็คให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราส่ง Data Correct ไปแล้วเนี่ย มันจะมีผลกับทุกตัวชี้วัดนะครับ สมมติเราหาดีแล้วว่าใน J ของเราเนี่ยไม่มีคนนี้จริงๆ เราจะลบผู้หญิงคนนี้ออกนะครับ เราก็เลือก เรามาดูก่อนนะครับว่า แฟ้ม person เนี่ยต้องใส่อะไรบ้าง ใส่ค่าอะไรบ้าง ต้องใส่ค่า PID ตัวนี้นะครับ PID เราหาได้จากที่ไหนนะครับ ก็หาได้จาก HDC นั่นเลย เนี่ยครับ ทะเบียนบุคคล PID ตัวนี้ครับ หมายเลขตัวนี้ ดังนั้นเราแค่ก๊อปค่าตัวนี้มานะครับ จากนั้น Copy คัดลอก แล้วก็มาวางในช่องนี้นะครับ หรือว่าพิมพ์ก็ได้ครับ ผมจะพิมพ์นะครับ ครับ สมมติว่ามีหลายคน ที่ผิดพลาดเราก็ใส่ได้หลายคนเลยนะครับ จากนั้น เมื่อใส่ค่าเสร็จแล้ว กดปุ่ม Export กดปุ่ม Export นะครับ มันจะ Export ไปที่ ID แล้วก็ Data Correct นะครับ กดโอเค กดโอเค กด yes แล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่ง จากนั้นเราก็เข้าไปดูนะครับ ว่ามันได้ Export มาจริงหรือเปล่า เราก็เข้าไปที่ ID Data Correct แล้วก็เข้าไปที่ zip file นะครับตัวนี้ ตอนนี้มัน Export สามารถ Export ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ทีนี้เมื่อ Export เสร็จแล้ว เราก็ นำมาอัปโหลดได้เลยนะครับ วิธีการอัปโหลดก็เหมือนกับการนำเข้าข้อมูล ส่งออกตัวนี้ครับนำเข้าข้อมูล 43 แฟ้ม จากนั้น เลือกไฟล์ที่เราได้ Export ไว้นะครับ ไปที่ ID เลือกที่ Data Correct Zip File แล้วก็เลือกไฟล์นั้น จากนั้นกดอัปโหลดได้เลยครับ เมื่อขึ้นคำว่าสำเร็จแล้ว ก็คือเสร็จสิ้นครับ แค่นี้เองครับสำหรับการแก้ไขแฟ้ม Person ใน HDC นะครับ